สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็ปีใหม่แล้วนะคะ หวังว่าและเชื่อว่าทุกท่านต้องมีความสุขแน่นอนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เช้านี้ดื่มกาแฟตามปกติค่ะ เช้านี้จะพูดคุยถึงเรื่องการที่คนเราทุกวันนี้ทะเลาะกันแต่เรื่องธรรมะนะคะ พูดคุยเรื่องธรรมะแล้วก็จะทะเลาะกันแต่เรื่องธรรมะธรรมะอย่างนั้นไม่ใช่ธรรมะอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ต้องเป็นธรรมะอย่างนี้ต้องเป็นธรรมะนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องธรรมะนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันแบบเรียบง่าย อยู่ง่ายกินง่าย ไม่ต้องนึกอะไรที่ว่านิพพาน นิพพาน นิพพานทำตัวเป็นคนดีก่อนนะคะ ถ้านิพพานมีจริงก็ได้สู่นิพพานแน่นอนนะคะ นิพพานก็คือที่ที่สงบแล้วนะคะ ไม่กินไม่ดื่มไม่เกิดไม่ไม่เกิดอีกแล้ว คือสถานที่ที่สงบแล้วนะคะ นิพพาน เพราะฉะนั้นเราอยู่การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าเราพึ่งธรรมะก็ต้องพึ่งธรรมะอย่างที่ระมัดระวังด้วยใช้เหตุใช้ผลด้วยนะคะ เสียงน้องสุนัขนะคะ <laughs> แล้วพอดูข่าว YouTube นี่ก็มีแต่เรื่องทะเลาะกันธรรมะโต้แย้งกันแต่เรื่องธรรมะมันอะไรกันนักกันหนาล่ะคะ ท่านมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ใช้ชีวิตอย่างไม่ฟุ่มเฟ้อนะคะ บางคนเนี่ยก็รู้สึกแปลกอยู่นะคะ ที่ผมงอกแล้วอะไรแล้ว แต่ก็ต้องไปกราบเด็กนะคะ เพื่อ <laughs> เพื่อให้เด็กสอนนะคะทำไมไม่สอนตัวเองกันนะคะ เราเอาความจริงมาสอนตัวเอง เราเอาเหตุผลมาสอนตัวเอง แล้วเรามันก็จะเห็นเองนะคะว่าธรรมะน่ะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นปฏิบัติดีนะคะ ไม่ฉ้อไม่โกง ไม่ทุจริต ไม่พลิกลิ้น ไม่สร้างเหลี่ยมไม่สร้างเหลี่ยมในที่นี้ก็คือสร้างศัตรูนะคะ พูดอย่างนี้พูดอย่างนั้นแต่ทำอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าคนพลิกลิ้นนะคะเอ่อเนี่ยก็คือชีวิตประจำวันจะเจอแต่หลายรูปแบบ เจอคนดีก็หาว่าโง่ เจอคนพาลก็ไปยกยอเขาว่าเก่งอ่าเจอคนอืมประเภทที่ว่าหัวหมอก็ไปยกยอเขาว่าโอ้เขาเป็นคนแน่อ่าพลิกลิ้นแน่ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ เราอย่าสนับสนุนคนหัวหมอคนขี้ฉ้อขี้โกง พวกฉ้อพวกโกงก็บางคนนะคะ เฉพาะบางคนเท่านั้น ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันเลยเรื่องธรรมะน่ะนะคะ ธรรมะไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายหรอกค่ะ ธรรมะเรียนรู้ด้วยจิตใจนี่แหละค่ะเผื่อแผ่โดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะคะ เพราะฉะนั้นการกล่าวธรรมะการสอนธรรมะเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะไม่จำเป็นต้องด่า ด่าแล้วคิดว่าเขาจะฉลาดขึ้นเหรอคะ ผู้ฟังนะ ไม่ใช่ว่าด่าเขาสอนธรรมะไปแล้วด่าเขาแล้วเขาจะฉลาดขึ้นนะคะ มันไม่ใช่หรอกค่ะ ธรรมะเป็นสิ่งที่ละมุนละไมนะคะ ถ้าไม่เข้าใจถึงความละมุนละไมก็ สุดแท้เถอะค่ะ เชิญทะเลาะกันให้ให้คอขาดบาดตายไปเลยนะคะ แต่ตัวของดิฉันเนี่ยไม่เอาแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ธรรมะเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เรามาดื่มกาแฟก่อนค่ะ เรามาพูด เปลี่ยนเรื่องบ้างนะคะ มันจะเบื่อหน่ายพูดแต่เรื่องธรรมะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้แก่ธรรมะนะคะ <laughs> เรามาพูดถึงเล่ห์เหลี่ยมของพวกสิบแปดมงกุฎ เล่ห์เหลี่ยมของคนฉ้อโกงดีกว่า พูดแบบนี้คือจะไม่เบื่อหน่ายเลยนะคะ การเล่ห์เหลี่ยมของคนนี่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันคิดอะไรกับเรานะคะ เดี๋ยวขอตรวจดูกล้องก่อนนะคะว่ามันยังทำงานอยู่หรือเปล่า ค่ะ ก็น่าจะทำงานอยู่นะคะ เล่ห์เหลี่ยมของคนนี่นะ เห็นคนดีเป็นคนโง่ นะคะ คนเนี่ย พวกสิบแปดมงกุฎคนฉ้อคนโกง คนที่ไม่ไม่ซื่อตรงต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จะเห็นคนซื่อเป็นคนโง่ เห็นคนดีเป็นคนโง่ น่ะ นั่นคือพวกคนชั่ว แต่ถ้า คนที่มีใจไม่อิจฉาริษยาเนี่ย เขาจะมองคนดีว่าเป็นคนดี มองคนซื่อว่าเป็นคนดี คือไม่มีพิษไม่มีภัย แต่ถ้าคนที่มัน เลว หรือว่า เป็นคนที่ มีความคิดที่ไม่ไม่ไม่ปกติเหมือนกับ คนดีๆทั่วไปเนี่ย คนเหล่านี้จะพยายามหลอกล่อ หนึ่งหลอกล่ออย่างไร หลอกล่อขอดูบัตรประชาชนมั่ง หลอกล่อให้เขียนชื่อในกระดาษมั่ง สิ่งเหล่านี้คือเป็นภัยต่อสังคมเลยทีเดียวนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปเขียนอะไร ดังนั้นเมื่อเจอคนประเภทนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ มีอะไรตามมาเนี่ย ก็ขอให้ปฏิเสธไปตามความเป็นจริงเลยนะคะ อย่าไปกลัวมันนะคะ อย่าไปกลัวมันไม่ว่ามันจะขู่ยังไง จะฆ่าจะแกยังไง มันขู่ยังไงก็อย่าไปกลัวมันนะคะ อยู่กับความจริงค่ะ เพราะนั้นพวกคนขี้ฉ้อขี้โกงก็ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ช่วยกรุณาเปลี่ยนนิสัยอย่าแกล้งเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ที่นี่เสียงนกมากเลยล่ะค่ะ วันนี้ตั้งใจว่า จะยกหัวสิงวางไว้บนหัวเสาเพื่อ ประดับสวนดอกไม้สักหน่อย ค่อยๆทำ ทีละนิดทีละนิดนะคะ เราไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรก็สะสมทำไปทีละนิด ซื้อต้นไม้มาทีละนิด โรงงานกาชาดนะคะ จะได้ดูต้นไม้เยอะๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้พูดคุยกันแบบหลังปีใหม่ไม่กี่วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆ อย่าได้มีความทุกข์นะคะ ให้เจอแต่ความสุขแบบถาวรนะคะ พูดไม่เก่งแต่จริงใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ